Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในวันๆเช่นเคย เราอยู่ที่รถบ้านบางบอนนะฮะเลยเอกชัย 126 40 เมตร เห็นหลังคาสีแดง โชว์รูมห้องกระจกนั่นแหละครับ รถบ้านบางบอน วันนี้เราอยู่กับ Jeep Wrangler เครื่อง 2,800 diesel พร้อมของแต่ง มูลค่าล้านกว่าบาทนะครับ มีของแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เจ้า Jeep นี้ แต่งมาก็คือ มีวินหน้านะฮะ ล้อ XD ยาง mickey thomson ช่วงล่าง Fox ยกสูง มูลค่าของ ช่วงล่างเนี่ยที่ทำมาประมาณ 200,000 กว่าบาท แล้วก็มีล้ออีก 200,000 กว่าบาท แล้วก็พร้อมยาง mickey thomson แล้วก็ของแต่งอื่นๆอีกเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะ rack หลังคา หรือจะเป็นตัว snorkel ก็เปลี่ยนมา แล้วก็มีไฟ รายละเอียดเนี่ยเยอะมากเลย เดี๋ยวผมพาไปชมกันครับ วันนี้อยู่กับเจ้าภายใน Jeep ผมไม่เคยคิดเลยนะ ว่ารถ Jeep แม่งจะอลังการ คือถ้าเทียบกับแฮมเมอร์เนี่ย ผมว่า อลังการกว่าเยอะเลย คันนี้แต่งไปล้านกว่าบาท แต่งภายนอกนะ แต่ภายในเดิมๆเลย มีเบาะหนังมา แล้วก็มีเปเนี่ย เอ๊ะ <laughs> มีเปไว้ด้วยเหมือนเก็บของนะเนี่ย คุณสามารถเก็บของในนี้ได้นะครับ คุณสามารถซ่อนมาได้ประมาณ3 มัด <laughs> อันนี้ไม่ใช่แล้ว โอ้จะเกมเอานะมีเปให้ด้วยนี่เก็บของได้นี่ เนี่ยฮะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction หน้าจอ มีมาให้ แล้วก็มีพวกแอร์ปรับ คือมันภายในผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะ อลังการและให้ความสะดวกสบายเบาะหนังเนี่ยนิ่มมาก แต่เมื่อกี้ผมขึ้นมาเนี่ยรถมันยกสูงมีลื่นนิดนึงเพราะรองเท้ามันลื่นนะฮะ แล้วก็มี คันนี้ ใส่ล้อมาค่อนข้างใหญ่ หลายๆคนถามว่าเกียร์มันรับไหวไหม ทำอัตราทดใหม่หมดปัญหาเรื่องเกียร์เรามี warranty เกียร์ให้ไม่ใช่ warranty นะฮะ warranty เกียร์ให้ด้วย และคันนี้ มีการสวิตช์ เปลี่ยนจานเบรกเปลี่ยนสายพานมาให้เสร็จเรียบร้อยและพร้อมใช้งานเลย แล้วบอกเลยว่าคันนี้วิ่ง 80,000 กิโลเท่านั้น คุ้มนะกับของแต่งออกใหม่เนี่ย4 ล้านกว่า ท่านผู้ชมครับ ของแต่งเนี่ยก็คุ้มแล้วนะ ช่วงล่างล้อวินหน้า ถังน้ำมันสำรองแร็ก สน็อกเกอร์ไฟโอ้โหถ้าคุณไปแต่งเองนะเจ็บแน่ สำหรับคันนี้คุ้มเลย ลองสตาร์ทดูมา โอ้โห นิ่มๆคันนี้ท่อไม่ได้ทำนะฮะเพราะว่าเจ้าของเน้นใช้งานไม่ได้ต้องการอรรถรสเสียงสำหรับคันนี้หลายๆคนอยากจะรู้นะราคาเท่าไหร่ ดับเครื่องก่อน 2,590,000 2,590,000 เท่านั้นพร้อมของแต่งกว่าล้านกว่าบาท เดี๋ยวรายละเอียดของแต่งลองดูรายละเอียดนะฮะดูในอินเสิร์ตได้เลยคันนี้แม่งโคตรคุ้ม 2,590,000 รถปี 2015 Jeep Wrangler 2.8 diesel เครื่อง diesel ด้วยนะประหยัดด้วยวิ่ง 80,000 กิโลเท่านั้นการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม รับรองผมฝากไปด้วยนะครับสำหรับเจ้า Jeep Wrangler ถ้าใครสนใจติดต่อ 0853029999 0853029999 และอย่าลืมนะครับเรารับซื้อรถยนต์ทุกชนิดนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นรถหรูรถบ้านรถกระบะรถเมียน้อยรถเมียหลวงได้หมดนะครับใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และ Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการที่เราจะทำคลิปต่อไปและติดตามเราได้ที่ช่อง YouTube RBB1 Channel นะครับหรือ แฟนเพจ Facebook RBB1 รถบ้านบางบอนนะครับสำหรับวันนี้ผมนายวันวันฝากไว้ด้วยสวัสดีครับ
Maybe I could waste my time on you. Never mind all the worries. If you do it just the way you like, maybe I could waste my time on you.